สวัสดีครับและตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Sons of the Forest กันอีกเช่นเคย <laughs> วันนี้ผมจะมาทำการ อะไรเล่า เฮ้ยขอเปิดคลิปเงียบๆหน่อยก็ไม่ได้อะนายอะฮะ ยังไม่ตายใช่ไหมล่ะ คือวันนี้ผมจะมาหาน้องเวอร์จิเนียให้เจอครับเพราะว่า เหลือเพียงอย่างเดียวนี่แหละที่เรายังทำไม่ได้อะ <laughs> น้องเวอร์จิเนียหายไปไหนไม่รู้วันนี้ผมจะเอาเธอมาเป็นพวกครับ คือตอนนี้ผมมีไอเดียว่าถ้าเกิดเราสร้างบ้านอยู่กับที่เฉยๆผมว่าน้องเวอร์จิเนียอาจจะมาหาเราเองนะ เป็นไปได้ไหมคุณว่าผมว่าเป็นไปได้นะ งั้นเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันแถวนี้ก็แล้วกันใกล้แหล่งน้ำด้วยนางน่าจะมาหาเราเอง นั่นไงเวอร์จิเนีย ไม่ใช่ เอา ไปทำ น่าจะไปทำเควินทำไมเล่า อาวุธไม่มีเลย ยาเลือดเราไม่มีนาย <laughs> ก็บอกว่าเลือดไม่มีไอ้นี่นี่ พวกเดียวกันใส่หน้ากากโชว์แหม มันจะถีบมัน พวกเดียวกันฮู ยัง เดี๋ยวตีนะ เดี๋ยวตีนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโมโห โมโห ก็บอกว่าอย่าทำอะไรเราไงเผาไปเลย ชอบความร้อนแรงก็ไม่บอก ลุกขึ้นมาเควินอย่าสำออย จริงสิเรายังไม่ได้ทำบ้านต้นไม้เลยใช่ป่ะทำบ้านต้นไม้ดีกว่าครับ เอาแบบนี้ดีกว่าแบบจะได้ เห็นทุกทิศทุกทาง เควินไปสร้างไป อุ้ยอะไรอะ โอ้ย อุ้ยมากันเพียบเลยเควิน เนี่ยอยากมีน้องเวอร์จิเนียมากเลยเอาไว้จัดการในพวกนี้ ยังไม่หมดอีกเหรอ ไม่หมดอีกเหรอ หมดยัง อุ้ยเควินไม่ใช่เควินนี่หว่า <laughs> ใครวะเนี่ย เควินที่ไหนเล่า โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย จะตาย เสียงอะไร <laughs> ผมได้ยินเสียงแปลกๆนายได้ยินเสียงไหม อะไรเจ็บขาเหรอก็นายมาตีเราอะ เจ็บใช่ไหมเดี๋ยวเราซ่อมขาให้ยืนนิ่งๆนะ ซ่อมขาให้ หายยัง น่าจะหายดีแล้วนิ่งไปเลย เนี่ยมันมีเสียงตัวอะไรร้องอยู่ข้างบนนี้เมื่อกี้นี้ เสียงอะไร ตัวนี้เหรอ เอาไอ้นี่นี่ ยังไม่ทำอะไรเลยนะ อย่าดี ตายไหมก็บอกว่าอย่านี่ไงตัดขาให้ เดินสิเอาเดินไม่ได้อีก ก็บอกว่าจะมาหาน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มหัวเลยไม่เป็นไรเหรอ เต็มหัวเลยนะนั่นน่ะ ทำไมมันเยอะเงี้ย เฮ้ย พี่อ้วนครับ ลากหัวคมๆนี่ไง ผมได้ยินเสียงคนร้อง เอา ร้องทำไมเอ้ย ร้องทำไมเล่า โอ้ยมันเยอะเกินไปไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คุณว่าปืนช็อตไฟฟ้าจะใช้ได้ผลกับพี่อ้วนไหม ลองดูดิ พี่ผมขอทดลองอะไรหน่อย อุ้ยได้ผล เอาเดี๋ยวผมตัดขาให้นะครับ จะได้ลดน้ำหนักนี่ไงน้ำหนักลดครับพี่ ลดน้ำหนัก ตัดขาส่วนเกินออก แล้วตายเลย ผมว่าเราลองกลับไปที่ทะเลที่เดิมไหมไม่ใช่ทะเลสิข้างแม่น้ำติดทะเลอะครับที่ผมสร้างบ้านแล้วน้องเวอร์จิเนียชอบมา เดี๋ยวดูสิมันอยู่ไหนล่ะ โอ้โห โอ้โหพวกเขามาทำอะไรกันในที่แบบนี้เนี่ยโอ้ยอยู่กันเต็มเลย อุ้ย อุ้ยนี่ไงที่น้องๆเขาบอกว่ามีผีถือใบเลื่อยไม่ใบเลื่อย <laughs> ผีไม่ผีคนป่าถือใบพัดเรือ อ๋อนี่นี่เอง แต่มันช้าดิ งอ งอ เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยวิ่งได้เหรอ พี่ นี่ไง ผมขอใบพัดเรือได้ไหมพี่ นะ นิ่งๆนะพี่ นิ่งๆเจ็บนิดนึง เจ็บนิดนึงพี่ อุ้ยปากเหวอเลยอุ้ย อุ้ยอะไรเล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้า มันระเบิดได้ด้วย <laughs> เฮ้ย เวอร์จิเนีย เวอร์จิเนีย โอ้ไม่เจอตั้งนาน เธอ เอา แย่แล้วเดี๋ยวคือผมไม่ได้ save ไว้อะ ผมจะต้องตั้งเต็นท์แล้วก็รีบ save ครับไม่งั้นเดี๋ยวเกิดแล้วตายตายแล้วเดินไกลว้าอย่าตีเราโดนทีเดียวผมร่วงเลยนะเนี่ย ผมร่วงเลย เดี๋ยวขออนุญาตรีบ save เร็ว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  save ก่อนนายอย่าเพิ่งทำลายเต็นท์เราโอเค save โอเคเรียบร้อยเอาละทีนี้ เวอร์จิเนียเราคุยได้แล้วใช่ไหม เธอไม่หนีเราแล้วอ่ะ โหแล้วมืดมองไม่เห็นอ่ะโอ้นี่ไงนางอยู่นี่ โอ้แย่แล้ว โอ้โห มืดจัด ผมมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวเรามานอนที่แคมป์ก่อนครับพอดีมันมืด อุ้ย โดนเฝ้า <laughs> แล้วมายืนอะไรข้างบ้านเราอะ แต่พวกนี้มันกลัว ไอ้นี่ จงออกไปจากบ้านของข้า ไป เอาไม่กลัวเหรอ หรือว่าคนละตัว โอเคเราจะไปตั้งแคมป์กันไกลอีกนิดนึงครับน้องเวอร์จิเนียยังอยู่แถวนี้ จะได้นอนได้มันมืดแล้วพอมันมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นนะสู้ยาก รีบนอนรีบนอน โอ้นอนไม่ได้ มายืนบนบ้านผมเลยนะพี่ ยืนบนบ้านเลย โอเคนอนได้ยัง โอ้นอนได้แล้ว <laughs> โอ้สดใส เซฟด้วยเพื่อความปลอดภัย เอ้า โอเคเราหลอกให้มันมาดูศพ ไงเพื่อนตัวเอง ผมไม่อยู่ก็ได้อะ มลโอ้โห โอ้ มาทั้งหมู่บ้านเลย โอ้ พวกพี่อะ ใจร้ายกันเกินไปแล้วถ้าจะมาเยอะขนาดนี้ ผมจะสู้ยังไงเล่า ดีนะมีหลายขวด อ่ะอยากเอาด้วยก็ไม่บอก มีขวดมีเยอะ <laughs> ผมมีเยอะ พอยัง โอเคครับตอนนี้ผมเคลียร์คนป่าหมดแล้ว <laughs> ตายยกหมู่บ้านชัวร์หายาก่อนจากกระเป๋าไอ้พวกนี้ แล้วเวอร์จิเนียวิ่งไปไหนล่ะ นู่ปะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่ เราเก็บอาวุธแล้ว มา เอาไม่สนใจเลย แต่นางไม่หนีเราแล้วนะ ใช่ไหม โอ้โหหน้าตา <laughs> เฮ้ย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 ทำอะไรเวอร์จิเนีย หืม ไม่เป็นไรเลย ทำอะไรเวอร์จิเนีย เธอไม่เป็นไรใช่ไหมเราช่วยเราเป็นเพื่อนกัน นี่ครับเรียกคะแนนความสงสารอ้าว ไม่สนใจเราอีกแล้ว โอ้โหแถวตอนเรียงหนึ่งกันมาเลย <laughs> ตรงนี้เราเดินระวังนะครับระวังมันจะดีดเอานะตรงนี้น่ะเดินระวังระวังกันหน่อย ระวังนะ มันหนีบนะ <laughs> บอกแล้วมันหนีบ ระวังนั่นไงไม่มีใครฟังกันเลยเนี่ยนะ เอ้า แล้วจะขว้างเข้ามาทำไม ไอ้พวกนี้นี่ นั่นไง <laughs> แล้วพี่ไม่เป็นไรเลยเหรอ เอากินอร่อยเลย ซอยจุกันเอง พี่จะแข็งแกร่งเกินไปแล้วยืนเหยียบกับดักแบบนี้เลยเหรอ เอา เอ้ยอย่าทำเวอร์จิเนีย อย่า อะไรเนี่ยเขาเดินผ่านเราไปเฉยเลย พี่ เอ้า พี่เดินอยู่นานแล้วนะ เดินอยู่นานแล้วนะพี่ ไม่สนใจเราเลย เห็นเราไม่มีตัวตรงตัวตรงอะไรเหรอ อิ่มหรือยัง อุ้ยนางเดินมาหาแล้ว อย่าบอกนะ ว่าเธอสนใจไอ้หมอนี่อ่ะมันมีดีตรงไหน เอาไม่ใช่ โอ้โหซอยจุ อร่อยเหรอ เอานั่งด้วยกันแล้วแต่ยังคุยกับนางไม่ได้ฮะอาจจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้ โอเคนอนเลยดีกว่า จะได้ตื่นเช้ามาคุยกับนางได้ นายเดินระวังเดิน คือตอนนี้อยู่ๆเวอร์จิเนียก็หายไปอีกแล้วครับเดี๋ยวนางก็คงกลับมาเองมั้ง <laughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปผมขออนุญาตตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คือคลิปหน้าต้องได้เป็นเพื่อนกับนางแล้วล่ะนานมากแล้วอ่ะนานเกินไปด้วยซ้ำ <laughs> คือสงสัยผมไปตีนางในตอนแรกแน่เลยอ่ะแล้วก็ผมจะขอชี้แจงหน่อยว่าทำไมผมตีนางนะครับพอดีมีคนเม้นทาง TikTok ทาง YouTube เม้นกันมาเยอะเลย <laughs> ว่าไปตีเขาทำไมไปตีตัวสำคัญ คือผมจะบอกอย่างนี้คือเกมออกปุ๊บผมอะเข้าเล่นเลยแล้วผมก็นึกว่านางแบบเป็นพวกสัตว์ประหลาดอะไรงี้ไงเนี่ยตายซะ <laughs> คือผมก็คิดว่านางเป็นพวกสัตว์ประหลาดใช่ปะผมก็เลยตีนาง แต่แบบด้วยความสงสารอะเห็นนางไม่สู้เราผมก็เลยไม่ได้ฆ่านางครับก็ถือว่ายังโชคดีไปไม่งั้นนี่นางตายแล้วคือตายแล้วตายเลย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือนั่นแหละเหตุผลที่ทำไมถึงตีนาง ก็เนี่ยผมจะขอแก้ตัวเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะได้เป็นเพื่อนแล้วแหละ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ใช่ไหมเควิน ใช่ไหม ยังจะไม่ใช่อีกเหรอฮะ